วันนี้เคยนะดีสิไปคนมันมันสับปะหลังมันต้นทั่นแหละให้พอเท่าเพาเพิ่นก่นไว้แล้วแหละพราว่าตอนเช้านี้ไ่ได้ไปนะเพื่นเพื่นให้เอารถไถ่ยไปคนให้ตอนแรงนี้ไปไปเบ่งน้องกันพี่น้อง One two, ลักสวนแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็ผลมันขึ้นนสดละมันหัวใหญ่เด้อหัวใหญ่แดงใครอยู่ในน้องเบม็นนี่สวยเลยสวยเลยสวยคืออะไรหรอ สวยคืองามๆงามคือสวยๆเตนมอะไน้องจะเฮาน้องยักๆไหมเม่อมค่อยลองไปยญอเพราะเจ้าผิดครูึุนมาฮัฟผิด No <laughs> mất mọi người mất mặt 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 mặt

ยคนมันขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องเยเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อยแล้วไปเบิงน้ำกันเอาเมื่อปั้นบบดนี้นี่มันมันสมรรถง่ายเนาะตัวนี้เนาะแง่ายสุดๆล่ะกันได้สำนั้นมืดเลยใครเน้นน้อยใส่ได้สำนี้บันละคือว่าใส่เบิงน้ำกันพี่น้องตับมันดีตรวยเลยเาเมื่อปั้นนะแบบนี้ ตามฮับส้มน้ากันพี่น้องเมื่อปั่นมันอยู่บ้านนาดีบ้านนี้ไปกันเลยพี่น้องแแปั้นวต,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 ตอนนี้มันกับังม้อนเือแล้วพี่น้องก่อนอื่นเราต้องได้ไปเก็บมันที่ตากไว้ตัวที่แห้งแล้วใส่กระสอบว้ก่อนเนาะพี่น้องเนะาะจังสีได้ปั้นเนาะ ็จแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ววันนี้มีแต่ขนตากบรรยากาศยามแรงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบัดน,นี้กับขนมันใหญ่มันตากก่อนใหญ่มันตากก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ฝากติ่ตามในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลัง,ง,งใจให้ในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอเกล้าวคาว่าสบายดีสวัสดีครับ